ความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญในการคบหา ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยแหละครับจะไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากชาติสมาชิกยุโรปชาติที่เป็นพันธมิตรเก่าแก่รวมถึงแคนาดากลายเป็นชาติล่าสุดที่จะมีการยกเลิกการซื้อ F-35 แล้วก็หันไปคบหาจาร์ด39 Gripen แต่ดูเหมือนอาจจะมีปัญหาตามมาเพราะว่ามันมีเครื่องยนต์ที่ต้องซื้อจากทางฝั่งอเมริกาและสวีเดนต้องขออนุญาตการซื้อด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์ในยุโรปนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสงครามรัสเซียยูเครนเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับมันขยายวงกลายเป็นไปทั่วยุโรปเลยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจากการมาของทรัมป์นี่แหละครับสัญญาณชัดเจนที่มันเกิดขึ้นจากการที่ทรัมป์นี่แหละครับเลือกฝ่าย ชัดแจ้งแดงแจ๋เลยนะครับว่าไปอยู่กับข้างปูตินนี่แหละครับมันทำให้พันธมิตรใกล้ชิดของอเมริกามาเนิ่นนานนี่แหละครับชาติพันธมิตรที่คบหากันมาเนิ่นนานทั้งยุโรปรวมถึงประเทศที่อยู่ใกล้กับอเมริกาติดกับชายแดนอย่างแคนาดาเม็กซิโกนี่แหละครับกำลังจะกลายเป็นอีกชาติที่ดูเหมือนว่าถูกพันธมิตรอเมริกานี่แหละครับผลักไสไล่ส่งเรียกได้ว่าถีบหัวส่งก็ว่าได้เพราะว่าสัญญาณหลายๆอย่างที่มันออกมาจากอเมริกาเนี่ยนะครับมันดูกลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับมองหามิตรใหม่ปูตินชัดเจนมากขึ้นทำให้มิตรเก่าแก่ที่คบหากันมานานอย่างยุโรปแคนาดาเม็กซิโกเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องหาวิธีการพึ่งพาตัวเองเลยครับเพราะว่าทรัมป์นั้นประกาศแล้วนะครับว่า จะต้องให้ประเทศต่างๆเหล่านี้พึ่งพาตัวเองสักทีอเมริกาจะไม่ไปคุ้มครองอีกแล้วท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่อเมริกานี่แหละครับทำให้ประเทศต่างๆพันธมิตรต่างๆนี่แหละครับรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของอเมริกาชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวันโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มันขึ้นจากการที่ทรัมป์นี่แหละครับยกเลิกการสนับสนุน F-16 ของยูเครนเป็นเวลากว่า1อาทิตย์นะครับในเหตุการณ์วิวาทที่ห้องโอวอนห้องรูปไข่นี่แหละครับมันนำมาซึ่งทรัมป์นี่แหละครับประกาศการยกเลิกการสนับสนุน F-16 ของยูเครนเป็นเวลากว่า1อาทิตย์นี่แหละครับมันกำลังส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นต่อความสัมพันธ์ของพันธมิตรในยุโรปท่านผู้ฟังครับตลอดความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับปัญหาหลักตอนนี้ก็คือความไม่เชื่อใจนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาสำคัญ เพราะว่าความไม่เชื่อใจถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันจะกลับคืนมาดีเหมือนเดิมนี่แหละครับยากมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เพื่อนสนิทกลายเป็นศัตรูนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นลิ่งเรื่องน่ากลัวเข้าไปใหญ่ในสถานการณ์ปัจจุบันท่านผู้ฟังครับตอนนี้แคนาดานี่แหละครับกำลังพิจารณายกเลิกข้อตกลงในการซื้อเครื่องบินสเตลรุ่นที่ 5 นั่นก็คือ F-35 และก็อาจจะหันไปซื้อหรือว่าไปจัดหาเครื่องบินจากเจ้าอื่น ซึ่งมันก็คงไม่มีที่ไหนแหละครับ ชาติในยุโรปเดียวกัน นั่นก็คือจาร์39 Gripen ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่แคนาดานี่แหละครับกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อต่อไปดีหรือไม่นี่นะครับหลังจากที่ทรัมป์นี่แหละครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งอเมริกาเนี่ยนะครับเปิดฉากสงครามภาษีกับแคนาดา และการที่ทรัมป์นี่แหละครับเรียกแคนาดาทุกวันทุกวันว่าเป็นรัฐที่ 51 ของอเมริกาเนี่ยครับทำให้ผู้เชี่ยวชาญของแคนาดาเองตอนนี้เริ่มหารือกันแล้วนะครับเริ่มหารือกันแบบลับๆแล้วนะครับว่ากองทัพนั้นจะยุติการซื้อเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 นี่นะครับอย่างเช่น F-35 หรือไม่ โดยให้เหตุผลนะครับว่าเกรงว่าทรัมป์นี่แหละครับจะสั่งปิดการใช้งานเครื่องบิน F-35 กลางอากาศท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการควบคุมการทำงาน F-35 นี่แหละครับเหตุที่มันกลายเป็นเรื่องวิตกกังวลนี่แหละครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับยูเครนอยู่ๆแล้วทะเลาะกัน แล้วอเมริกาก็ส่งไม่ส่งอะไรไม่ส่งอาวุธให้นี่แหละครับมันจะกลายเป็นว่าต่อไปถ้าเผื่อชาติต่างๆ ซื้อเครื่องบินจากอเมริกานี่แหละครับมันอาจจะประสบปัญหาแบบเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้มันไม่เชื่ออเมริกาไม่ได้เลยนะครับว่าอเมริกานั้นจะเป็นเพื่อนสนิทต่อไป ก่อนหน้านี้ก็คบหากันดีนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันดีที่ช่วยเหลือกัน ชาติยุโรปก็เลยไม่ค่อยวิตกกังวลในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ แต่เหตุการณ์ที่ทรัมป์มานี่แหละครับ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนี่แหละครับกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากหน้ามือเป็นหลังมือ 180 องศานี่แหละครับ มันทำให้ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นกับชาติพันธมิตรยุโรป แคนาดาก็เป็นอีกชาติพันธมิตรยุโรปของชาติพันธมิตรอเมริกาที่สำคัญท่านผู้ฟังครับ การหารือเรื่องการยกเลิกสัญญาการจัดหาเครื่องบิน ขับไล่ F-15 F-35 กับอเมริกานี่แหละครับ ตอนนี้มันได้ไปถึงเจ้าหน้าที่ในออตตาวาแล้วโดยมีเครื่องบินขับไล่ เครื่องอื่นอยู่บนโต๊ะนั่นก็คือจาร์39 หรือว่า Gripen ท่านผู้ฟังครับ เจ้าหน้าที่ของแคนาดาเนี่ยประกาศว่าตอนนี้กำลังพิจารณาทางเลือกอื่นสำหรับเครื่องบินรุ่นอื่นๆ ตามที่บิลแบร์นี่แหละครับรัฐมนตรีกลาโหม กล่าวเอาไว้โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ CBC นี่แหละครับนิวว่าขณะนี้ออตตาวากำลังศึกษาทางเลือกอื่นๆอยู่ ซึ่งนำมาเพื่อการทดแทนเครื่องบิน F-35 ที่ผลิตในอเมริกานี่แหละครับ และเขาบอกว่าการเจรจากับผู้ผลิตเครื่องบินรบคู่แข่งในตลาดนั้น ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงของแคนาดาที่จะมีการตกลงในการคบหาในการจัดซื้อ F-35 นี่แหละครับ มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในแคนาดาเอง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับ มันมีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้น เพราะว่า ปัญหาเนี่ยครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2010 มาแล้วครับเมื่อรัฐมนตรีกลาโหมขณะนั้นนี่แหละครับประกาศจะประมูลการแข่งขันในการซื้อเครื่องบินขับไล่สำหรับกองทัพอเมริกาเป็นครั้งแรกและดูเหมือนว่างบประมาณมันมหาศาลนี่นะครับต่อจากนั้นปรากฏว่า มีการประกาศซื้อเครื่องบิน F-35 จำนวนถึง 65 ลำทันทีด้วยมูลค่าถึง 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยไม่มีการประมูลใดๆเรียกได้ว่าทำให้คู่แข่งอย่างจาร์ด39 ของสวีเดนนี่แหละครับงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับว่าอยู่ๆแล้วแคนาดาก็ประกาศซื้อได้ไงประกาศซื้อได้ไงขณะที่ยังไม่มีการประกวดราคากันทำให้ดูเหมือนว่าความไม่โปร่งใสเนี่ยครับมันทำให้เกิดข้อโต้แย้ง ท่านผู้ฟังครับความเหมาะสมในการซื้อเครื่องบินเหล่านี้เนี่ยครับมันถูกพิจารณาด้านการเงินเพราะว่าพวกเขาเนี่ยครับกำลังพิจารณาว่าไอ้เรื่องเครื่องบินรบเหล่านี้เนี่ยครับมันจำเป็นหรือไม่แม้แต่อย่างเช่น Boeing หรือว่า Dassault Aviation ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของชาร์ปนี่เลยครับก็เอาออกมาโต้แย้งเหมือนกันนะครับว่าข้อเสนอเหล่านี้มันไม่เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอากาศแคนาดาเพราะว่างบประมาณมันมากมายมหาศาลเนี่ยครับสุดท้ายนะครับกลับกลายเป็นว่าในปี 2023 นี่นะครับแคนาดาก็มีการตกลงปรงใจซื้อ F-35 จำนวนถึง 88 ลำมูลค่าถึง 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่มากมายมหาศาลที่เกิดขึ้นในการซื้อเครื่องบิน F-35 รุ่นเดียวล็อตใหญ่ที่สุดท่านผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าอนาคตตอนนี้ของแคนาดานี่นะครับมันในเรื่องของการที่จะยกเลิก F-35 นั้นมันอาจจะไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีรายงานนะครับว่าแคนาดานั้นก็ได้มีการชำระเงินบางส่วนไปแล้วสำหรับเครื่องบิน 16 ลำนะครับ 16 ลำนั้นมูลค่าก็ 9,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐซึ่งทางเลือกหนึ่งนั้นอาจเป็นการยอมรับสัญญาและหยุดจัดหาเพื่อลดปริมาณการจัดหาเพิ่มซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผลกระทบถ้าเผื่อยกเลิกสัญญาเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็หันไปมุ่งเน้นในการ จัดหาแพลตฟอร์มอื่นมาแทนท่านผู้ฟังครับ โดยเฉพาะเครื่องบินที่ดูเหมือนว่ามันเป็นเครื่องบินที่กำลังอยู่ในการพิจารณามันก็คือเครื่องบินซาบจาร์ด39 EF เนี่ยนะครับของสวีเดนซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีโอกาสเข้าแข่งขันสูงที่สุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันถูก F-35 เอาชนะไปในการแข่งขันการชิงสัญญากับแคนาดาได้สำเร็จทั้งนี้ในปี 2021 นี่แหละครับ ได้มีการระบุนะครับว่าถ้าเผื่อ Gripen ชนะนี่แหละครับบริษัทก็จะพร้อมที่จะผลิตและบำรุงรักษาเครื่องบินรุ่นนี้ในแคนาดาเรียกได้ว่าพร้อมที่จะไปตั้งโรงงานผลิตที่แคนาดานี่แหละครับแต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการหักของ F-35 เนี่ยครับทำให้ F-35 ของ Lockheed Martin คว้าสัญญามูลค่ามหาศาลไปท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่เลยครับตอนนี้ต้องอย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเผื่อแคนาดาจะหันไปหาคบจาร์ด39 จากสวีเดนนี่นะครับมันจะมีปัญหาสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ Gripen ES นี่นะครับมันยังติดตั้งเครื่องยนต์ F414 จากบริษัท General Electric หรือว่า GE ของอเมริกาอยู่นี่ครับซึ่งมันอาจก่อให้เกิดปัญหาตามมาก็เป็นได้ถ้าเผื่อมีการตกลงการซื้อJAS 39 จากทางฝั่งของสวีเดนท่านผู้ฟังครับดูเหมือนแล้วแคนาดาตอนนี้นี่นะครับก็อีหลักอีเหลือเหมือนกันนะครับ จะซื้อ F-35 ก็กลัวซื้อมาแล้วถูกปิดสวิตช์จะไปซื้อJAS 39 สวีเดนก็กลัวปัญหาในเรื่องของผลของการกระทบกระทั่งการยกเลิกสัญญาเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องยนต์ของจากฝั่งอเมริกาถ้าเผื่อมีปัญหากันเขาไม่ขายเครื่องยนต์ให้ก็จบท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่ชาติตะวันตกนี่เลยครับตอนนี้ดูเหมือนว่าถูกมัดมือชกจากอเมริกาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกอื่นถ้าเผื่อจะไปซื้อในเรื่องของเครื่องบินรบมันก็มีอเมริกาเจ้าเดียวนะครับที่ดูเหมือนว่าแต่ก่อนนั้นเป็นพันธมิตรกันมานานความไว้เนื้อเชื่อใจนี่แหละครับมันก็เลยไม่มีการคิดว่าอเมริกาจะหักหลังแยกข้างเลือกฝ่ายแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ชาติตะวันตกนี่แหละครับลำบาก ไม่เหมือนอย่างเช่นอินเดียนี่นะครับถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งในการที่จะพยายามจัดหาเครื่องบินรุ่นที่ 5 อเมริกาโดยทรัมป์นี่แหละครับเมื่อทรัมป์มาใหม่ๆนั้นก็เสนออินเดียในการซื้อ F-35 แต่อินเดียก็กลัวปัญหาเรื่องของอาจจะถูกปิดการใช้งานถ้าเผื่อมีปัญหากับอเมริกานี่แหละครับอินเดียก็เลยหันไปซื้อซู 57 ของรัสเซียซะเลยเพราะว่าตอนนี้มีรายงานนะครับว่ารัสเซียก็จะมาสร้างโรงงานอาจจะใช้โรงงานที่ผลิตซู 30 ที่มีอยู่เดิมนี่แหละครับเพิ่มการผลิตซู 57 เข้าไปกลายเป็นอินเดียมีตัวเลือกมากขึ้นว่าจะซื้อทางฝั่งของอเมริกาก็ได้จะซื้อของรัสเซียก็ได้กลายเป็นว่าอินเดียมีความได้เปรียบขณะที่แคนาดานี่แหละครับดูเหมือนว่าตอนนี้ถูกมัดมือชกจะไปไหนก็ไม่ได้ยกเลิกสัญญาก็กลัวจะมีปัญหาครั้นจะไปซื้อJAS 39 ก็กลัวจะปัญหาเรื่องเครื่องยนต์สถานการณ์มันเหมือนกับไทยตอนนี้ที่กำลังเจอสถานการณ์คล้ายๆกันเพราะว่าไทยนั้นมีการตกลงซื้อJAS 39 Gripen จากสวีเดนขณะเดียวกันไทยอยู่ๆก็ไปเจอชนะปักหลังเรื่องฮุยกูเนี่ยแหละครับจนถึงรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับออกมาประกาศระงับวีซ่าให้กับเจ้าหน้าที่ไทยที่มีส่วนในการผลักดันปล่อยให้ฮัวกูเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่ประเทศจีนนะครับกลายเป็นปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนไปกลายเป็นเรื่องที่อเมริกานำมาเป็นชนักปักหลังไทยทั้งๆที่มันไม่ควรเป็นเรื่องนะครับชนักปักหลังไทยเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับจีนกลายเป็นว่าไทยตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสวีเดนเครื่องบินซาบจากสวีเดนนี่แหละครับเพราะว่าไทยตกลงซื้อเหมือนกันยังไม่มีการผลิตถ้าเผื่อมีการผลิตแล้วสวีเดนต้องไปขออนุญาตซื้อเครื่องยนต์จากอเมริกาเนี่ยแหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าเผื่อมีการผลิตแล้วยังหาเครื่องยนต์ไม่ได้แคนาดาเหมือนกันถ้าเผื่อไปซื้อ Gripen สวีเดนต้องขออนุญาตซื้อเครื่องยนต์จากอเมริกาเนี่ยแหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าไปยกเลิกสัญญาเขาไปยกเลิกการซื้อเครื่องบินเขาถ้าเผื่อเขาไม่ซื้อไม่ขายเครื่องยนต์ให้ยุ่งเลยแหละครับเหมือนกับไทยที่กำลังเจออยู่ในปัจจุบันนี้
مما يساعد على استقرار الطائرة المقاتلة والحفاظ على توازنها أثناء الطيران العمودي.
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ